สวัสดีครับพบกับช่องพังโมเบลวันนี้ก็ออกนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ เราก็มาหาอาหารให้โมเบลนะครับ ในหมู่บ้านตอนนี้นะครับ กับพ่อนะครับนี่ขี่รถหาต้นกล้วยก้านมะพร้าวนะครับ นี่แม่แม่มารอลุ้นกันนะครับว่าจะได้ไหมนะครับ นี่นะครับ เราเล็งไว้นะครับ ตั้งแต่เข้าหมู่บ้านมา แต่เราจะลองไปถามคุณยายก่อนนะครับนี่แม่แม่
เอาแล้วเนี่ยตัดข้าง
ฝนตกครับฝนตก ดำมืดตึ๊บเลยนะครับนี่ เราจะได้ต้นกล้วยไหมนะครับนี่ให้โมเบลทานตอนเย็น
ไม่ต้องกินน้ำเมีย
แต่ว่าในบ้านนี้คือเยอะมากทั้งก้านมะพร้าวทั้งต้นกล้วยนะครับ แต่ว่ายายจะอยู่บ้านไหมนะครับเนี่ยแม่แม่มาลุ้นกันนะครับ
กล้วยอะไรอืม
เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เฮ้ยนะครับตั้งแต่
อ้าวบุกครับบุกบุกสวนกล้วยนะครับเนี่ยแม่แม่หาพี่ท่านพี่ลงมานะพี่ดันมาโอ้ต้นใหญ่เลยนะครับเนี่ยแม่แม่จะมาหาอาหารให้ลูกสาวนะครับฮึบฮึบฮึบ
สโลสโล
ฮึบบึบบึบลงบึบเออโอ้แบก <laughs> อันเดียวโอ้ต้นนี้เต
อืม
โอ้
ตัดแต่ต้นใหญ่ๆไง
บิ๊กบึ้มครับบิ๊กบึ้มมันบออกหน่วยเนาะ
อ๋อโทษนี่
โอนอย่างที่ประทนสองต้นเอ็มหรือต้นนี้ฮึบฮึบครับนี่บึ๊บบึ๊บเออล้มไปแล้วครับสองต้นหาไปไหนก็บดอะไรเลยเข้าไปตัดญี่ปุ่นเดา
มันแบกไปยาก
นายยุนี่ตรงไปอีกเลย
ลงไปหมดเลย
นี่เดี๋ยว
ต้นภาพมันเฮ็ดเนี่ย
ก็ได้ไปน้ำมะพร้าวนี่แหละ
ยังละเป่ามันมารถกับเขา
สวัสดีครับภารกิจสุดท้ายนะครับนี่ก้านมะพร้าว หอบเป็นรอบสุดท้าย ก้านมะพร้าวสวยๆนะครับหลายต้น สำหรับนะครับอาหารเย็นนี้ก็นะครับเสร็จสิ้นนะครับ ทุกท่านครับวันนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ วันนี้ได้กินก้านมะพร้าวแล้วก็ ต้นกล้วยนะครับ ประมาณหกต้นนะครับ จุกๆเลยนะครับโมเบล คืนนี้นะครับ จุกๆเลยนะครับ ออกหาอาหารนะครับ เย็นนี้นะครับนี่แม่ๆเพราะว่าฝนตก นะครับ ฝนตก ติดพายุนะครับ พายุฝน สำหรับคลิปนี้น้องโชคก็ขอบพระคุณนะครับนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญที่ให้นะครับ
คุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
ก็ขอให้ท่านรวยๆนะครับเฮงๆปังๆเด้อนะครับ เมตตาน้องช้าง นะครับ คลิปนี้ก็จะขออนุญาตนะครับ ลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับ แม่พระนะครับ บ้านหลังนี้นะครับนี่แม่แม่